ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้ไม่อยู่ไหน อยู่กับผมเอง Bacon Gamer มาอยู่กับเกม Minecraft นั่นเลยผม ผมคิดถึง Minecraft ผมไม่เล่นมานานผมโหลดมาเล่นใหม่ นั่นแหละแค่นี้แหละงั้นผม จะได้ยอมอัดดู แต่ว่าอย่างเดียวก็คือ ตอนนี้ ไม่รู้จะเล่นอะไรดีมาหาไม่เกมเล่นน่ะสกายบอกผมไม่น่าจะไม่เก่งผมไม่เอา สร้างผมไม่เก่งไฮซิกผมก็กลัวตาย Dead Run ก็ Dead Run ก็น่าสนใจลองดู อะไรนะ โอเคเข้าแล้ว ผมกำลังพูดขอผมขอพูดอะไรสักอย่างก่อนคลิปนี้ไม่แน่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของอาทิตย์นี้นะเพราะว่าไม่อาทิตย์นี้ก็เดือนนี้แล้วนะเพราะว่า อืมผมจะได้ใกล้สอบแล้ว พรุ่งนี้แหละก็สอบแล้วแหละนั่นแหละเออผมอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปนานหน่อยคือว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเดือนนี้มั้ง มั้งไปก่อนนะเผื่อผมมีเวลาถ้าผมมันหยุดแล้วผมยังมีถ้าผมอยากทำต่อผมอาจจะทำ ทำก็ได้ เอาเอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเทค ยูอาฟินิตยายาเข้าเป็นชัยแล้วแต่ไหนอะ แมปยังไม่เห็นเลย เข้าใหม่ดีกว่า ไหน หน้ากำลังหน้าลองเลย เฮ้ยอันนี้ผมเคยเล่นเหรอเนี่ยทำไมเวลสอง น่าจะเคยเล่นแหละ เออ โอเค อ้าวผมได้เป็นคนแกล้งเหรอ โอ้นอ เร็วเลยเพื่อนเร็ว ผมต้องอะไรนะ คือใช้เออ โนอย่าไปกันสิ ผมต้องไปกันคนด้านหลังก่อน แต่คงไม่ทันละมั้งไปเลย อือหือนี่คนตาย เพื่อนอย่าแย่งใช้หมดสิเพื่อน วิ่งไปหมดแล้ววิ่งกันไปหมดแล้ว หนีกันไปไหนหมดเนี่ย อ่ะเคมีคนตกมาแล้วตายไหมไม่รู้ ไอ้กลับมา กลับไปก่อนไปกันก่อน กันห้ามเข้ามาก่อน ขอบคุณ เอาเพื่อนนายเดินเดินไปเลยเส้นเป็นแม่อันตรายเพื่อน นั่นตกมาจีจี จีจี เพื่อนนายมาสิ นั่นไงจีจีไปเลย อืมเขาเช่นใช้กันหมดแล้วเขาเขาเช่นใช้กันหมดแล้ว เนาะผมคิดว่าจะพื้นหายต่างหาก no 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 อันนี้ โอเคตาย ไม่อะสุดท้ายเราเนี่ย ไม่เอา no สิบสองอีกสิบสองวิอีกสิบสองวิทัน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  ทัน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  ใช้ใช้ใช้เย้เขาไม่ทันเย้ ไม่ทันสิเพื่อนเย้ เพื่อนเพื่อน เย้ ฮ่าฮ่าเพื่อนไม่เพื่อนในทำงานดีมากเพื่อนไม่ใช่เพื่อนคนนี้แม่ที่ช่วยอะ ไว้ เขาใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีก็ไปถึงเส้นชัยแล้วเหรอ เร็วจังเลยโอ้จะตรงแบบ <coughs> ผมไม่เล่น Minecraft นานนะมันอาจจะกะระยะการกระโดดยากหน่อย เช่นอย่างนี้ <coughs> เอ้า ส่งเอ้า ชาร์จระยะไกล เปิดก่อนได้เปรียบวิ่งก่อนได้เปรียบหันเสียหันละหันขวาหันซ้าย อะ no ไปเลยไปเลย ขวาออกขวาผ่านตลอด ไปไปไป save อีกจุด checkpoint เย้ตกอีกที่จุด checkpoint ไปต่อไปต่อวิ่งได้วิ่งต่อ ไปเลย ตาย พิษจะหมดเมื่อไหร่เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยอยู่แดดไม่ต้องขึ้นด้านซ้ายก็ได้ ผมรู้แล้วว่าผมตาย โอ้โหวิ่งไกลอีก เพื่อนรอด้วย เราต้องมีสมาธิในการกระโดดอย่างมาก ฮึบฮึบ ฮึบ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 โอเค เอ๊ะปกติตะกี้เหลือสามนาทีทำไมเหลือหนึ่งนาทีแล้ว วัด ทำไมเวลาเหลือน้อยลง วัด เอ้าตกตายเหรอ ตกตรงไหนตกตรงไหนตายอ่ะ วิ่งเร็วอีกสอง checkpoint อยู่ไหน อีกสอง checkpoint อยู่ไหน โอ้ยผมลืมใช้ขนนกเลย ก็มีขนนกให้ใช้อยู่เพื่อย่นเวลา ระยะเวลา ทันไม่ทัน มันไม่ทันอ่ะ no no โห เขาผ่านในหนึ่งนาทีทำไงกันแน่เนี่ย เขาทำไงกันแน่เนี่ย นะนี่นะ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 นี่อ้าว กลับไปถ่ายตกเลยดีกว่า ให้ผมเวลสามแล้วเวลสาม ฝีมือก็ไม่น่าจะไปแย่ใช่ไหม มีคนจอยมาแล้วยี่สิบเต็มยี่สิบ นั่น ทำไมเขาใส่หมวกอันนั้นอ่ะ มันต้องชาร์จระยะไกลเลย วิ่งไปวิ่งวิ่งออกตัวไป no กระโดดกระโดดกระโดด เอ้าผมติดอะไรน่ะ เอ้า มันชาร์จใหม่ก็ได้ ไปเลยเพื่อนกลัวอะไรเพื่อน เป้าหมายเขามีไว้หนีเป้าหมายมีไว้หนี โอเคให้รอดยังไงไม่รู้ตะกี้ ว้าน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็ง โอ้โหเกิดก็เกิดใกล้น้ำแข็ง โน้จะถึงแล้วจะถึงแล้ว อ่ะอย่าเลย เอ้าเชื่อนอย่าบังกันสิ ผมขึ้นได้แล้วแต่มันไม่ให้ฮะฮะ นานะอ่ะ เหลือเวลาอีกสาม สามนาที โอเคตรงนี้ก็ได้ ผมขอไม่ตายผมไม่อยากกลับไปตรงน้ำแข็งเหมือนเดิม ผมไม่อยากกลับมาผมเหยียบอะไรหน้ามึงก็ไม่ได้เหยียบนะ ผมรู้ตรงนี้ไม่ต้องถึง ถึงนั่นไง ถึงตายได้เลย ผมไม่เข้าใจจริงๆไม่เข้าใจจริงๆ ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย ที่มันอ่ะ มันเดินเอาก็ได้วิ่งไม่ได้ก็เดินเอาซะเลย ผมรู้ผมกระโดดข้ามตรงนี้ได้ อย่าบัง โน โน สิ่งที่ผมเกลียดด่านนี่คือด่านน้ำแข็งไอ้ตรงนี้แหละ ไม่ครับผมก็ผมว่าเกลียดผมเกลียดน้ำแข็งนะ อ่ะมันยังแกล้งอีก เพื่อน นั่นก็ยังจะแกล้งอีกใช่ไหม โอ้โห โน ผมผมไม่ไหวละโดดเล่นอย่างเงี้ย ไม่ให้ผมไปสักทีเนี่ยเนี่ยเพิ่งโดดเตะตอนนี้ game over แล้ว ว้าว ว้าว ไม่แปลกเขาเพิ่มเวลาอีกหนึ่งนาทีไม่แปลกเลยทำไมคนชนะ ทำไมต้องชนะคนอันดับแรกสองนาทีก็ไม่แปลกด่านอย่างนี้ไอ้พอดด่านน้ำแข็งนี้ ผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้ ผมจะโหวตด่านไหนไม่รู้โหวตไป มันมีที่ฝึกแต่ไม่ใช่ที่ฝึกน้ำแข็งอ่ะมันเป็นที่ฝึกธรรมดา เขาไปไหนกันอ่ะ ตรงนี้ตรงไหนอีกแล้ว วิ่งก่อนได้เปรียบวิ่งก่อนได้เปรียบได้ตกก่อนได้เปรียบ อือหือ เอ้าคนแกล้งหายไปไหนนั่นไงเขามา เร็วๆเลยเร็วเลย เร็วเลย แต่ไม่ต้องไปตรงน้ำแข็งเนี่ย เมื่ออื่นก็ไม่ให้เหยียบนี่ โน่น้ำแข็งอีกแล้วกลับไปตรงน้ำแข็งมันเดิมอีกแล้ว ว้าย เดินกระโดดไปแหละไม่ต้องวิ่งหรอก เร็ว checkpoint อีก checkpoint อีกตั้งเยอะเลย ใครเลือกด่านเนี่ยเนี่ย โอ้ผมเกือบตกผมเกือบตก ผมเกือบตก มีคนได้ที่หนึ่งแล้วขอบคุณที่บอก ให้กำลังใจน้อยลงอย่างมาก แล้วผมกลับมาที่น้ำแข็งเหมือนเดิม ไม่น้ำแข็งก้อนหิมะโอ้โห no ด่านนี้มันคุ้นๆนะ คุ้นอยู่นะแต่ว่าเหมือนผมเคยเล่นนานแล้วแต่เวลารู้สึกทำไมมันลดลงตะกี้ยังเหลือสี่สามนาทีเลย หายไปสองนาที What the hell หายอย่างเร็ว ข้างหน้าก็ยังไม่ใช่เย็นชัยอีก วิ่งไปแบบเบื่อได้เลย ตอนไหนจะถึงเย็นชัย น่าจบอีกแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว เป็นคนเป็นที่หนึ่งขอขออย่างเร็วหน่อยใครก็ได้ช่างเถอะ อย่า ชนะเร็วเวลารู้สึกมันลดเร็วจังเลยเกิน ปัจจัย วิ่งก่อนได้เปรียบใช่ไหมผมจะฟังคำนี้ไหมวิ่งก่อนได้เปรียบ กด วิ่งแบบสุดขีดเลย โอ้ผมรอดได้ไงกันไม่รู้ เพื่อนนายนายไปตายกันเลยเพื่อนหน่วยกล้าตายเพื่อน หน่วยกล้าตายวิ่งมาแล้ววิ่งมาอย่างรวดเร็ว โอ้โห วิ่งผ่านอุปสรรคอย่างรวดเร็ว <laughs> ผมคิดว่าผมจะหลบตรงนั้นนะแต่มันหลบไม่ได้แถมผมได้พุ่ง แบบไม่รู้ตัวอีก วิ่งวิ่งซ้าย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 โอเคนี่แหละ ไปกันไปกัน โอ้ my god กลับมาตรงนี้อีกละ ขวาซ้าย โอเคได้ใช้ขนนกก็ยังดี ปึ๊บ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 ตรงไปเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นี่ผมทนไม่ไหวแล้ว ไม่อีกนะจุด save ใกล้ๆตรงนั้นมีไหม ขอร้องเอาเวลาเอาเวลาฮะ ฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เวลามันใกล้หมดแล้วเหรอ ถามจริง ถามจริง ถามจริงเอาเดินไม่เดินทำไมไม่เดิน ผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วหัวร้อนแล้วเนี่ย ทำไมไม่ให้ผมผ่านเวลาก็หมดเร็วเร็ว ตอนนั้นผมเคยผ่านมานะเหมือนจะเคยนะตอนนู้นนานๆอ่ะ แต่ไม่ใช่ด่านเนี้ย ใครโหวตด่านก็ถาม เนี่ยเพิ่งด่านตรงผ่านด่านยากได้ตอนเวลาหมดเรียบร้อยว้าว เฮ้ยผมขอเวลาฝึกกันแล้วกันแต่ไม่แน่ผมอาจจะไม่ได้อัดอีก นะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันกับ Minecraft Dead Run ตอนนี้ผมหัวร้อนมากผมยังไม่ชนะเลยกันคนก็กันได้เกือบหมดนะเหลือคนคนเดียว ช่างเถอะ กับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะบาย